เออ วันนี้มางานบวชนาค
ตั้งนะโมสาม
บ้าน โง่น
ต่อด้วยคาถา
ไฟ
บูชาหลวงพ่อ
ประมาณนี้ละ
ให้มนต์เหรียญชนะจนถึงคอ
โอ้มีแต่สาวสวยๆทั้งนั้นเลยไหมวันนี้ มีแต่สาวงามๆทั้งนั้นเลยเนาะวันนี้เนาะ โอ้
วอนขอช่วยดล
สาวงามๆทั้งนั้น
ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่า
งาม
ศิษย์หลวงพ่อ
คน
รวย
คนขายหวยนี่ตามทุกทีเลยเลยเนาะ
ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาล
โอ้คนขายหวยไปทุกทีเลยเว้ย ยิ้มหวานตั้งหากเลย อย่าให้เป็นนางเอกมีเรื่องเลยมื้อนี้
อะไรคะ
อย่าให้เป็นนางเอกมีเรื่องอะว่ามื้อนี้คนขายหวยเออ ยิ้มสวยๆหน่อยนะ
สามใบ ชุดสามใบ ใบหนึ่งใบร้อยค่ะ สามใบสามสิบใบละร้อยสิบจ้ะ สามใบมันแพงเจ๊
นางเอกหันมาหันหน้ามายิ้มหน่อยดินางเอกนางเอกหันหน้ามายิ้มแน่ เออ
ขอบคุณครับนะฮะผลงานของอาจารย์มนแคนนะครับไปต่อครับผลงานของคุณพ่อไวยพจน์นะครับกับงานงานบวชนะครับบวชพระดีกว่าครับ
โอ้ วันนี้มางานบวชนาค ติดไฟ สวยอารามเลย ก็จะประมาณเนี่ยเนาะ เออ จะประมาณนี่งาม เสียง
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ พันแปรไป ลำบากยากใจไม่วายเว้น วัน
โอ้ นางเอก
วุ่นวายเหลือดีไม่มีสงบ มีแต่รบราฆ่าฟัน อายุคงสั้น
เออ มีไฟหมุนไฟ
เข้าไปทุกท
เลน
ี
เยอะแยะไปหมด งานบวชนาคของ
ขอยึดธรรมะบวชพระดีกว่า
อบตจำนงเขาโง่น
หาทางสงบใจ
เออ
ตัดโลภลงไป
จัดงานอลังการ
ไม่ท้อใหญ่
มีแขกเรือมากมายที่มาในงานนี่
ดังพูดเขา ท่านมีสมบัติ
มาอย่าติดไฟซะสวยงามไปหมด
สุดแท้แน่ชัดใจ
แขกกำลังหลั่งไหลมาเลยตอนนี้
ขอบวชอีกทีหากมี ใจ
กำลังหลั่งไหลมาเพียบ
บวชให้พ่อแม่ ให้แด่ผู้มีพระคุณ
มีดนตรีวงใหญ่
ที่ป่านาทำบุญ
มีดนตรีวงใหญ่แล้วมี
ขอ ขอบคุณบวชยกบุญให
อลังการ
้
งานสร้าง
อย่าคิดว่าผมเป็นชายสาว
ทีมงานของ
ใช่บวชนี้ใคร บวชพึ่งพระไตรเพราะความสุขล้ำ บวชพระแต่ด
ดวงจันทร์ก็แข่งกับไฟ
ีไม่มีเรื่องวุ่น ได้บุญสุขใจ ต้องส่งคนไป ให้บุญครอบงำ
ไฟงามอลังการเลย
บวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่
ไฟ
ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ
มีไฟหมุนนำ เออ
เลย ยินดีต้อนรับนะสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางถึงแล้วก็ขอเชิญทุกท่านก็อาหาร
โอ้ไฟดอกทานตะวันก็งามๆทั้งนั้นเลยไฟ
ที่เจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ต้อนรับ สำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้รับการเชิญกับงานบุญงานบวชในค่ำคืนนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ประชาสักช่วงหนึ่งกับพวกเราทีมงานลูกทุ่งคืนวันครับ
กุหลาบไฟกุหลาบสวยๆไฟเหลือง งาม แจ่ม
บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณ ที่ป้านา ทำบุญ ขอ
สวยงาม
ขอบคุณบวชยกบุญให้
แขกเรือมามากมายม
อยากดีกว่าผมีเป็นชายสาวโบชให้บวชนี้ใคร
เออ เรือ ลูกชายของอบตจำนงเผางน
บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขหลัง
อืมตอนนี้แขกลึก กำลังหลั่งมา
บวชพระและดี
เจ้าภาพได้บวชลูกชายงาน
ไม่มีเรื่อง
งานเลี้ยง
วุ่นได้บุญสุขใจ
และมีดนตรีวงใหญ่
ท่องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำบวชพระแล้วได้เป็นหลวงพี่ถ้าสบายดีขอบวชประจำแม้มีบุญนำ
มีดนตรีวงใหญ่
บวชเป็นหลวงพ่อ เลย ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือที่มีอยู่ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับช่วงนี้เป็นได้นักร้องสาวจากทีมงานต่อครับผลงานเพลงช้าๆครับ
ไฟสูงไปหน่อยไฟบ่ค่อยนั่นได้ในแขกเรือกำลังมากันเยอะแยะ มากมาหลายตา อืมเดี๋ยวก็คงจะมีอาหารออก อืมมีสาวงามๆมาเลยอ่ะ
เฮ็ดคือจังบ่ใจ
เด็กเสิร์ฟ
นี่ล่ะ
ของ
บ่ฮู้บ่หาแล้วอ้ายบ่เห็น
ผู้บริการ
น้องสิไปไสก็ไป บ่ถามว่าไปกับไผ ทั้งที่เฮาคบกันมาโดน มีหยังก็น่าสิบอกกันแน่ บ่แม่นปล่อยทิ่มปางให้ใจกำพร้า
เออไฟอลังการหมุนสวย มากเลย
ความ
เออ
หัก อ้ายค่อยๆห่างเหินน้องได้พอเผชิญกับความเหงา อ้ายลอยไปมีเขาแล้วมาบอกเลิกเขา
มีดอกกุหลาบมีไฟ
มื้อนี้สิขอคืนดี
ไฟหมุน ไฟลุกกระจุย
ตอนนี้คือบ่รักษา
ต้อนรับอย่างอลังการ
มาคอยคว้ายังยามน้องเบิดใจ
งานสร้าง ไฟ
ไอ้ทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่
ตอนนี้แขกกำลังหลั่งไหลมา
น้องก็ทำใจคนเดียวลืมไป สิมาหักมาห่วงน้องยังตอนนี้
อย่างบ่ขาดสาย มี ขาดสอง
ตอนที่น้องลืมไม่
เออ
ได้ เป็นอย่างตอนนี้จังบ่สนใจ
ตอนนี้ขอจบไปแค่ นี่ขอจบคลิปไปแค่นี้กันแล้วกัน
มาหูฮักที่หลัง
อ่า
ตอนน้องเบิดใจแล้ว
ครับ